เก่งมากทุกคน Tao ไม่ใช่เธอ ตกจังหวะมากเลยนู่น Tao วียี่สิบสาม ออกไปดิ ไปฟัง comment
ครับ
เดี๋ยวพวกเราจะยืนเป็นเพื่อนพวกเธอที่นี่เอง
ใครจะไปกล้า
เชิญค่ะ comment เด็กไปเอาเก้าอี้ครูนั่งไงลูก เอาเก้าอี้ครูนั่งแล้วพวกเธอก็มานั่งล้อมๆอ่ะพี่ Tao ออกไปฟัง comment ใช่ไหมเหลือเพียงเหลือ Tao คนเดียวแล้วใช่ไหมทุกคนโอเคฟังค่ะ
ที่รอมาเสียบก่อน
ไอ้ครูนี่แหละจิ๊ก
แค่น้ำหนักก็ไม่กล้าสู้แล้ว
<laughs> Heavyweight
เอ อ
ฟังครูค่ะ
เดี๋ยวเอาเฉพาะ Tao ก่อน ถ้า Tao เอาอารมณ์ตอนที่เริ่มนวดเพื่อน ที่กำลัง ร้องเพลงไปได้ครึ่งทางแล้วอะแล้วเริ่มจะร้องเพลงไม่ออกอะ เอาอารมณ์นั้นเนี่ย ทำใจ ทำ ปรับความเข้าใจกับตัวเองก่อนจะเดินออกมาจากฉากเพื่อมาเจอครูรักได้เนี่ยนะ เยี่ยมเลย แต่บังเอิญตอนที่มาเจอครูรักเนี่ยก็คือมาตามสคริปต์แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาคุณพ่อครับเดี๋ยวจะไปช่วยคุณพ่อค้าขายครับ มันไม่มีวี่แววของความเศร้า มันมันต้องสลดมันมันไม่กล้ามองหน้าครูรักด้วยซ้ำอ่ะ มันต้องแบบคอตกมันไม่กล้าพูดอะไรคืออันนี้พูด มองหน้าครูรักเดี๋ยวจะไป เหมือนกับจะไปจ่ายตลาดเดี๋ยวกลับมาครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันซึ่งมัน แสดงว่าเราเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเข้าบทตรงนี้คือบางบางทีมันต้องร้องไห้มาก่อนจะออกอ่ะ
ถูก
ตั้งแต่จะออกแล้วก็ออกมาแล้วมันจะเนียนเลยแล้วพอเข้าไปตรงนี้เนี่ยต่อให้ร้องไปครึ่งเพลงแล้ว Tao ร้องต่อไม่ได้เนี่ย พี่ยังไม่ว่าเลย ว่าครูจะเข้าใจเลยว่าไอ้นี่มันคือบทจริงๆว่ามัน คือคนได้รับความเข้าใจไปแล้วว่า Tao กำลังร้องเพลงนี้ให้เพื่อนๆจนกระทั่ง Tao เศร้ามากแล้วจนกระทั่ง จะกลับแล้ว อันนั้นเข้าใจได้ไม่เหมือนกับตอนที่ร้องเพลงของขวัญจากก้อนดินเมื่อกี้นี้อันนี้อันนั้นคือคือจำเป็นที่ต้องสื่อสารแล้วแต่อันนี้คือการแสดง ฉันเสร็จแล้วฉันไม่ร้องต่อก็ได้เพราะว่ามันเป็นการแสดงของฉันด้วยโอเค ซึ่งครึ่งหลังเมื่อกี้เนียนมากแล้วแบบโอ้โหพี่แบบทับไปด้วยเลย แต่ว่านะ ช่วงการแสดงเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนที่จะออกมาจาก เฮ้ยจะต้องไปเศร้าๆเลยอ่ะคือไม่ได้เตรียมตัวเข้าไปเลยคือไปแล้วก็ถือถือถุงไปอันเดียวเท่านั้นเอง ส่วนพวกคุณครู ลูกศิษย์ทั้งหลาย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะโล่งอกหรือฉันจะอิจฉาดีที่ไม่ได้เข้าไปเล่นด้วย เอาเป็นว่าทั้งสองอย่างแล้วกันทั้งโล่งอกที่อิจฉาและก็จริงๆอิจฉามาหลายพฤหัสแล้วว่าไม่ได้เข้ามาเฮฮาด้วยนะ แต่เป็นความประทับใจมากๆนี่คือแค่การซ้อมใหญ่นะบ่อน้ำตาแตกกันหมดเลยแล้วคิดดูว่าวันเสาร์เนี่ยพวกเธอจะเป็นแค่ไหนให้เตรียมตัวไว้ให้ดีว่าเธอจะแตกกันเจอกันแค่ไหนกับสมาธิกับการที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วผู้คนอีก นะ เพราะฉะนั้นตรงส่วน Tao แค่นี้แล้วก็พวกเราตรงนี้เมื่อกี้เป็นภาพที่ประทับใจมากสำหรับการที่ได้นั่งอยู่คนเดียว นั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ดูทุกคน
นั่งอยู่สามคน นั่งอยู่สามคน
นั่งอยู่เออใช่สามคนแต่แต่ว่าอันนี้เขาประมาณว่าให้นั่งดูอยู่คนเดียวเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตีตัวพิเศษ
คือมันเป็นเรื่องแบบโอเคไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน อ่าโอเคตั้งหลักก็ comment ให้ฟังว่าอย่างนี้กันแล้วกันนะจ๊ะโอเคครับ
พี่รักมีอะไรไหมคะครูรักมีอะไรไหมคะ ครูรักมีอะไรจะ comment ไหม
ผมมี comment ครูรักครับผม
เล่นยาก
ครูรักมั่วได้เนียน
ไม่ได้เนียนมาก
คือที่ลูกศิษย์ร้องไห้นี่เพราะมันเริ่มร้องแต่เห็นผมเริ่มเต้น
เศร้า
มาทำลายละครเรื่องที่เขาเริ่มตั้งแต่ต้น
และ Kacha ก็เลยเพี้ยนไปตามครูรักเลย
อ่าของครูมีนิดนึง เช่นกันเมื่อกี้เพลงของขวัญจากก้อนดินที่บอกว่าเราเจตนาสื่อสารความรู้สึกตรงนั้นของพ่อหลวงของเราใช่ไหมคะถ้าร้องไม่ออกเรายังมีภาษากายภาษามือที่เราเราเราสื่อสารได้ แต่กับเวลาที่เราเล่นละครอย่างนี้ละครเพลงแบบนี้แล้วถ้ามันจะต้องร้องแล้วร้องไม่ออกอย่างที่พี่ดีบอกว่าถึงไม่ร้องก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันอยากจะพูดมันอยากจะสื่อสารแต่ไม่ออกไม่ต้องร้องแต่เป็นพูดได้นะลูก
อืม
พูดได้นะ ถูกไหมเมื่อกี้มันมีจังหวะไหนที่หนู ไม่ได้ตั้งนานอ่ะ เอ่อพระเอ่อแล้วรู้ไหมใช่ไหม ที่ต้นนี้แล้วหนูร้องไม่ได้นั้นมีต้นต้นต้นไม้แล้วหนูก็เงียบไปอ่ะ หนูร้องไม่ได้หนูกั้นไปแล้วสักพักหนูอยากจะสื่อสารหนูไม่ออกหนูก็แบบว่า ลมไม่ไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนพูดได้เลยลูกพูดได้เลย พูดให้มันอยู่ในในในจังหวะตรงนั้นสวยแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ในมูดของการแสดงไม่มีใครว่าอันนั้นมันจะเป็นอีกอีกอีก step หนึ่งแล้วก็ทำอย่างที่พี่ดีว่าไป mood มันต้องอยู่ตั้งแต่หลังเวทีเรื่องราวนี้อ่ะพ่อบอกมาตั้งแต่ประมาณสองเดือนที่แล้วแล้วว่าไม่มีเงินส่งค่าเทอม มันรู้มาสองเดือนแล้วก่อนจะปิดเทอมเนี้ย มัน sad มาตั้งนานแล้วล่ะมันต้องมาจากข้างหลังนะ แค่นี้
ครับ จริงๆ เทคนิคเอามาพูดเนี่ยดีมาก นะคะแล้วก็มันเป็นเป็นเขาก็จะนึกว่าเตรียมมาเพราะมันเป็น musical เพราะ musical ก็จะร้องไปพูดไป เพราะฉะนั้นน่ะถ้าร้องไม่ได้พูดเลย นะแล้วก็พยายามพูดให้แบบให้ชัดที่สุดแล้วตรงนั้นน่ะมันมันจะมันจะยิ่งยิ่งได้ความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็ ร้องให้เสร็จแล้วค่อยหยิบกระเป๋า อย่าหยิบก่อนอย่าห่วงกระเป๋าก่อนนะคะ